ครับจากทางบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี Channel YouTube นะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านแล้วนะครับเมื่อ สิบห้า วันก่อนก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดมาไปจังหวัดหนองคายมาแล้วก็วันนี้ก็มา อัดคลิปสด รับเจ้า Yamaha PSR SX หกร้อย นะครับเป็นเครื่องมือสองนะครับผมสภาพยังใหม่ยังสวยอยู่นะฮะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมกันเลยนะครับว่า อ่าเป็นยังไงนะครับ ลูกค้าส่งมาให้นะฮะ <coughs> เผื่อว่าใครสนใจอยากจะเอาไปไว้ใช้นะครับ นี่พร้อมกล่องเลยนะครับกล่องเดิมเลยนะครับ พี เอส หกร้อยตัวนี้นะฮะ ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของตระกูลซีรีส์หกนะครับแล้วก็ จะสามารถลงแซมได้เยอะนะครับ ความจุของแซมเสียงเนี่ยได้ถึงหนึ่งร้อยเมกะไบต์นะครับผม ก็จะใส่ได้เยอะมากนะฮะเป็น สี่สิบห้าสิบ เสียงเลยนะฮะ เสร็จแล้วก็จะเป็นจอสีมีไมค์เสียบร้องเพลงได้นะครับ แล้วก็มีเสียงชุดแซมที่จะลงไว้นะครับผม นี่นะครับ เครื่อง เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่กระเป๋ามาให้ด้วยนะฮะ ใครสนใจนะครับอยากจะเอาไว้ใช้ก็ กลางมันนะครับ ดีนะครับ สำหรับ Yamaha PSR SX หกร้อย รู้สึกว่าเขามีกระเป๋ามาให้นะครับเป็นกระเป๋า soft case นะฮะ กระเป๋า soft case ก็ค่อยๆดูก่อนนะ ก็ Yamaha PSR SX หกร้อย ออกที่หลังนะครับ SX เจ็ดร้อย กับ เก้าร้อย ออกมาก่อนนะครับผม ตัวนี้ก็เหมาะไว้เล่นไว้ฝึกนะครับใช้ขึ้นเวทีก็ได้นะฮะ แต่ว่าการใช้งานอาจจะ ไม่ค่อยคล่องตัวเหมือนกับรุ่นใหญ่นะครับเหมือนเจ็ดร้อยนะฮะ แต่ว่าน้ำเสียงคุณภาพอะไรก็โอเคนะครับในระดับของซีรีส์หกนะครับผม ข้อเสียของเขาข้อด้อยก็คือไม่ใช่ข้อเสียฮะข้อด้อยของเขาก็คือว่า ตัวของหน้าจออาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับแต่ว่าก็โอเคครับเป็นจอสี นะครับในซีรีส์หกที่ทำออกมาแล้วก็มีไมค์เสียบไปร้องเพลงได้ นะครับ ก็ถือว่า ดีขึ้นมาในระดับหนึ่งอันนี้เป็นกระเป๋า บ้าน ลูกค้าเคยใช้ซีรีส์ใหญ่ครับ แล้วมาลองเล่นซีรีส์เล็กก็เลยไม่ค่อยตอบโจทย์เขา ก็เลยจะส่งมาทางเรานะฮะ ใครอยากได้ไว้ใช้นะครับ Yamaha PSR SX หกร้อย นะครับ ทิ้งกลางมาที่บ้านดนตรีคีย์บอร์ดนะครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า นี่นะครับทรงเขา ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ นี่ข้างหลังนะครับผม นี่ครับ กับ Yamaha PSR SX หกร้อย นะครับ ตอบโจทย์คนชอบใช้ชอบเล่นนะครับ สภาพโดยรวมก็ ถือว่าสวยครับนะฮะเดี๋ยวปัดฝุ่นเล็กน้อยนะครับ โดยรวมก็ถือว่าสวยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปลงแซมใหม่นะครับผมแซมเก่าเขาน่าจะเป็นของอาจารย์ท่านอื่นนะฮะ ก็จะลงแซมของบ้านดนตรีไปนะครับ ใครสนใจ อยากจะได้ Yamaha PSR SX หกร้อย นะครับ นะสนนราคาที่ สองหมื่น กลางๆนะครับผม ทิ้งกลางมาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า นะครับ บ้านดนตรีคีย์บอร์ด คนรักดนตรี หรือจะเข้าไปชมในเพจ Facebook บ้านดนตรีคีย์บอร์ดนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ส่งทั่วไทย แล้วก็ให้คำปรึกษานะครับ มีรุ่นไหนอยากจะเอามา turn ก็โทรมาคุยกันได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า สำหรับคลิปนี้